สวัสดีครับตอนที่แล้วครับที่ซ่อมแอร์บ้าน Mitsubishi Electric นะครับ Inverter ขนาด 12,000 BTU เนาะ R410 ทำงานแล้วตัดดับนะครับ ตอนนี้ก็ บอร์ดมาแล้วซ่อมมาแล้ว เดี๋ยวจะมาประกอบใส่นะแล้วมา test อีกทีหนึ่ง ว่า รอดไหมหรือว่ามีการแทรกซ้อนอะไรอาการอย่างอื่นอีกไหมนะครับ ก็ต้องซ่อมตาม step นะครับ เอาทีละอาการ แต่ส่วนมากช่างจะชอบเสียให้เสียอาการเดียวนะครับ แต่บางเครื่องมีถึง3นะ2แล้วแต่นะครับ ในคันประกอบแล้วนะครับ วานเจ้าของเปิด เบรกเกอร์ครับ นี่ครอบฝานะ เดี๋ยวรอวัด จับกระแสแอมป์ก่อนแล้วค่อยวัดแรงไฟนะครับ
เบรกเกอร์แล้วก็เปิดเลยนะ
ครับ เปิดเบรกเกอร์ก่อนครับ เปิดแล้วนะครับ
เปิดแอร์ยัง
0.05 รอแป๊บหนึ่งครับ รอบานสวินมันเปิดปิดก่อน 0.5 เสียงรีเลย์ on นะครับ โอเค เปิดรีโมทเลยครับ 0.4 เปิดพัดลมทำงานครับ 0.10 โอเคเดี๋ยววัดไฟ DC ดู เตอร์ดิจิตอล วัด DC นะตรง capacitor 300 บวก นะ ต่อเข้าวงจร 312 นะครับ มีโหลดแล้วนะครับตอนนี้ 311รอแป๊บหนึ่งนะ ปิดเบรกเกอร์เปิดใหม่รอหน่ง5 นาทีไอ้3 นาทีโอเคพอลงเริ่มหมุนนะครับ หมุนละ3 แอมป์กว่า 3.6 ไปที่3 แอมป์นะครับ เช็ค DC ก่อน227ยังไม่ตัดนะครับ327ไอ้227ไม่ใช่3เดี๋ยววัด N กับ P นะครับ N กับ P 227 227อยู่ ตอนนี้รอบจัดขึ้นนะครับ 4.5 แอมป์นะครับตอนนี้ จากเมื่อวานนี้มันก่อนได้แค่4 แอมป์กว่า รอบนี้ 5.6 ตีไว้6 แอมป์นะครับ แอมป์นี้มากกว่าเดิมนะ
เวลามันไม่ขึ้น
ใช่ครับ 5.88 นะครับตอนนี้ เกินเพจไปแล้วนะครับอินเวอร์เตอร์รอก่อน เดี๋ยวต้องรีบวัดนะครับเดี๋ยวมันตัดครับ ตัด ดูวน DC ทีนะครับต้องเดี๋ยววัดเดี๋ยวดูนะครับ227นะครับไม่ตกนะครับไฟไม่ตก ไฟไม่ตก โอเค จากครอบฝานะเช็คไฟคร่าวๆแล้วนะครอบฝา โอเคนี่วัดความร้อนนะครับ นี่นะ ใส่เทอร์มิเตอร์วัด 41.4 อยู่นะครับ 42 ขึ้นเรื่อยๆอยู่ แอมก็เสียงนิ่งนะไม่ กระชากคุมหาบเหมือนวันแรก ก็ยังอยู่ที่ 5.61 นะครับ จุด63 ด้วยซ้ำนะครับ ไม่เกิน 6 แอมป์นะครับ ความร้อนก็ 4.24 รอดูสักพักครับ โอเค 43.5 นะความร้อน กระแสแอมป์ก็นิ่งนะครับตอนนี้เพราะว่าห้องยังไม่เย็น ถ้าห้องเย็นแล้วก็จะรอบลงนะตอนนี้ 5.67 นะครับ โอเค ใส่แอมป์ได้มากก็น่าจะโอเคแล้วล่ะ ยังไงก็พยายามนะล้างแอร์นะครับทุกๆ 6 เดือนนะครับ
ใช่ใช่
อย่าให้ตันฝุ่นมากนะครับมันก็จะมีปัญหาทุกยี่ห้อนะครับ ยี่ห้อไหนก็แล้วแต่ถ้าไม่ล้างแอร์ต้องเจอช่างซ่อมแน่นอนครับบอกไว้แค่นี้แล้วครับ สวัสดีครับ